ต้องมาตรวจดูเตาก่อนเด้อค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ว่าเราปิดเตายัง
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
บ้านก็ต้องล็อกให้ดีค่ะ
สีสันสวยงาม
เดี๋ยวนี้ขี้ขโมยเยอะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
Kusee siihen, jos siihen saa
Onko valmis?
ฤดูกาล
Joo.
และวัน
Onko mun amperi?
เวลา
Aha, joo, hyvä on.
Joo, kävitkö sä kaapalla vai mene?
เก็บเห็ด
วันนี้คุณตาเอาคู่ถังไปด้วย
เข้าป่าอย่างสุขใจ
เอาถังแล้วก็เอาพั่วไปด้วย
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
อันนู้นจะเป็นพั่วค่ะ
Niin.
อืม อันนั้นเป็นพั่ว
ตกปลารักในการผจญภัย
เอาพั่วไปด้วยเพราะว่าเที่ยวที่แล้วอ่ะ ไปปีนขเนิก
เข้าป่าเข้าใจ
ทำไมถึงบอกว่าปีนขเนิก ปีนที่ว่าตรงเขาดันหิมะไปไว้แล้วมันแข็งตัวนะคะ
ยายเข้าใจไออุ่น
เกือบจะพาหกล้มตะคือปะระ บอกคุณตาไปเอาหมวกกันน็อก ขับไปช้าๆค่ะ ของยายสนไม่มีหมวกกันน็อก แกบอกว่าไปช้าๆเอา เดี๋ยวไปเจอกันที่หนองน้ำแม่น้ำเด้อจ้าเด้อ อันนี้แหละค่ะบรรยากาศวันนี้มีแสงแดด พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้อีก เหมือนบอกทุกคลิปนะคะ นาน ภาวนาให้ฝนตกค่ะ ถ้าฝนตกลงมาเนาะค่ะเนาะหิมะพวกนี้ก็จะละลายเร็ว
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ถ้าว่าไม่มีฝนหิมะจะละลายช้าค่ะ
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ถ้าละลายช้าอีทีนี้พวกผักป่าก็จะขึ้นช้าอุ่นช้านะคะถ้าฝนตก
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ฝนตกนี่คือว่าดิน ดินเข้าอมน้ำอยู่แล้วก็เป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ
เข้าป่าเข้าใจ
ในดินนี่นะคะเนาะ ถ้าฝนตกเนาะค่ะ ถ้าฝนตกมันก็จะละลายออกไปชะล้างออกไป
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
มันก็จะอุ่นเร็วพวก
ดินแด
พืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรอันนั้นก็จะขึ้นมาเร็วเองค่ะ
น ที่อบอุ่น
คุณตาเร่งแล้วค่ะเดี๋ยวไปนั่ง
งดงาม
รถด้วยกันค่ะ
ฟินแล
มินะมินะเอ็นติมินะ
นด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
เปียนี่เฮกกี้เออแต่ก้าวก้าวนะ
Onko se?
ไปค่ะ เราสองตายายก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นถนนจากหน้าบ้านยายสนออกมาถนนใหญ่นะคะ อันนี้ แต่ตอนนี้ที่ ตอนที่เราจะขึ้นซ้ายมือนี่ค่ะ เพราะว่ารถดันหิมะเขาดันหิมะไปกองเอาไว้แล้วทีนี้มันแข็งตัวนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิติดลบหิมะมันแข็งตัวเป็นก้อน ตรงนี้น่ะจะลำบากมากค่ะ ขึ้นยากมาก แล้วก็อันตรายอยู่ค่ะ รถข้างหลังที่เราลากไปนะคะก็กระโดดโครมโครมไปเลยค่ะ ในช่วงนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันจะเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็มันเป็นคลองด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นคลองน้ำที่ว่าไหลมาจากทางรถไฟข้างบ้านยายสนนะคะ พอหิมะมันตกตรงนั้นจะเป็นสะพานมันก็ถมมันก็โคลงเคลงไปตลอดทางเลยค่ะ ตอนแรกยายสนก็ไม่กล้านั่งกับคุณตาแต่เดี๋ยวนี้ก็กล้าแล้วค่ะ นี่แหละค่ะคุณตาก็ตั้งหลักก่อนว่าจะพุ่งออกตัวได้ไหม เพราะว่ามันติดตรงนี้ตรงพวกเราอยู่ตรงนี้มันเป็นภูสูงนะคะ แล้วก็จะข้ามไปอีกฝั่งโน้นตรงนี้แหละค่ะ อือหือ รถข้างหลังก็กระโดดโครมโครมค่ะ เราสองตายายก็ไปไหนไปกันค่ะ ถึงไหนถึงกันในช่วงฤดูหนาวพวกเราก็จะไปแบบนี้แหละค่ะ ก็หาปลากินกัน ในช่วงตอนโน้นนะคะ ที่ไปหามาก็เหลืออีกสองเวลาที่จะได้กินแล้วค่ะ หลังจากสองอาทิตย์ผ่านไปค่ะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหหนาวสุดๆค่ะ ออกบ้านไม่ได้ พวกเราก็เลยงัดแต่ของในตู้ฟิตตู้แข็งของเราออกมากิน จนจะหมดแล้วค่ะ หนาวมากค่ะ เห็นไหมคะในนี้ ตอนนี้เราลงมาที่ทะเลสาบแล้วค่ะ เพราะว่าลมมันจะโกรกแรงมาก คุณตาก็จะพายายสนอ้อมไป เพราะว่าถ้าช่วงชายหาดเนาะค่ะ มันจะมีก้อนหินเยอะ คุณตาก็เลยจะพายายสนไปนู้น ตีโค้งไปฝั่งนู้นนะคะ แต่ฝั่งขวามือทำไมไม่ไป มันก็เป็นทะเลสาบเหมือนกัน คุณตาไม่พาไปค่ะ คุณตาจะพาอ้อมเกาะไปนู้น มันจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งอยู่ในแม่น้ำค่ะ แล้วเราก็จะไปฝั่งซ้ายมือให้เกาะเป็นที่กำบังนั่นเองค่ะ ลมแรงมาก ถ้าเราไปในกลางแม่น้ำอย่าง อย่างนู้นนะคะ จะนั่งไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ยายสนก็ให้คุณตาเป็นที่กำบังให้ เพราะว่าลมแรงมากค่ะ ช่วงในกลางแม่น้ำน้ำจะลึกค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ช่วงนั้นน้ำจะลึกมาก แล้วทีนี้ลม พวกเราก็สู้กันไม่ไหว ส่วนใหญ่คนจะไปหาที่ว่าตรงที่ว่ามีเกาะกำบังนะคะ เพราะว่าลมมันแรงนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ แต่ไม่ทุกคนนะคะ แต่สำหรับคนว่างงานแบบยายสนกับคุณตาพวกเราจะอยู่กันแบบนี้หาอยู่หากินค่ะ ได้ปลามาก็มาทำเป็นอาหาร ก็ประหยัดได้อีกประมาณนึงค่ะ เดี๋ยวรอดูนู่นแหละค่ะ หิมะละลายหมดช่วงนู้นนะคะ แดดแดดนะคะ ในช่วงกลางเดือนเมษาอันนั้นปลาจะเยอะ ถ้าหากอุ่นเร็วก็ช่วงกลางเดือนเมษาค่ะ ถ้าอุ่นช้าก็จะปลายเดือนเมษาค่ะ ช่วงนั้นปลาจะเยอะกว่านี้ค่ะ เราไม่ต้องมาลงมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอีกเดือน อีกประมาณสองอาทิตย์กว่าๆก็ลงมาไม่ได้แล้วค่ะ ในนี้เนาะค่ะ ก็อันตรายแล้วค่ะ แม่น้ำก็จะละลายในช่วงกลางแม่น้ำก็จะละลาย แต่ในช่วงริมๆขอบๆชายฝั่งก็จะพอหาปลาได้กินอยู่ค่ะ ช่วงนั้นปลาขาวจะกินเบ็ดเยอะค่ะ ช่วงนี้ปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ดค่ะ พี่ๆน้องๆ แต่พวกเราก็มา มาทำอะไร เพราะว่าเราอยู่ในบ้านสองอาทิตย์แล้วนะคะ มันจะเจ็บจะป่วยนะคะ ถ้าเราอยู่ในบ้าน ทำไมถึงบอกว่าช่วงนี้ปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ด เพราะว่าเห็นไหมคะ หิมะมันจะเป็นฟองอยู่เลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่สองอาทิตย์ที่แล้วหิมะตกมาแทบทุกวัน แล้วทีนี้หิมะมันหนาที่เป็น เห็นไหมคะ ในช่วงทางรถจะมองออกค่ะ แล้วทีนี้หิมะที่เป็น เป็นฟองเป็นฝุ่นอยู่นะคะ มันจะปกคลุมน้ำแข็งนั่นเองค่ะ ทำให้ข้างล่างมันมืด ปลามันก็มองไม่เห็นแสงสว่าง แล้วทีนี้ปลาก็จะมันมืดนะคะ ปลาก็เลยไม่ค่อยกินเหยื่อ แต่ถ้าหากหิมะฟองหิมะอันนี้ไม่ค่อยมีนั่นแหละค่ะ แสง แสงตะวัน เพราะว่าข้างล่างนะคะ มันเป็นน้ำแข็งมันก็จะใส แล้วทีนี้พอโดนกับแสงตะวันมันก็จะทำให้มีแสงออกมานะคะ แสงตะวันลงไป แล้วทีนี้ปลาก็จะได้แสงสว่างในช่วงนั้นแหละค่ะ ปลาจะกินเบ็ดดีค่ะ โอเคนะคะ ยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจาะน้ำแข็งด้วยกันค่ะ ชมบรรยากาศด้วยกัน กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ